ตัวนี้ก็เป็นตัวแฮนด์ Integrate นะครับ ตัว rhantahi เนี่ย ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งมาเป็นไซส์สี่สิบสอง เก้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะ ตัวนี้ก็จริงๆที่ร้านเราก็ติดตั้งมาหลายตัวแล้วนะ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสามนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับทรงเขาจะออกเป็นตัววายๆนิดหน่อย นี่แพ็กเกจมาค่อนข้างจะเรียบร้อยเลยนะครับ มีกระดาษโลโก้เรียบร้อย ตัวนี้เขาก็จะมีชุด integrate ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไหล่เป็นบาร์ไฟให้ตัวแฮนด์นะครับ โลโก้ค่อนข้างจะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ก็เป็นโลมาเป็นตัวด้านนะ ว้าว นี่ดูโลโก้นะครับ ตัวนี้ก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันสาม ตัวนี้ก็จะเป็นทรงวายๆหน่อยนะครับ มีบาร์โค้ดมาเรียบร้อย ตัวนี้ลบสิบองศานะครับ list เจ็ดสิบห้า เจ็ด drop drop ร้อยยี่สิบห้านะ ทรงออกมาก็สวยงาม มีน่าจะมีอุปกรณ์ฝาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันมาต่อนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ที่มาจากในถุง ก็จะมีตัวฝาถ้วยคอให้สำหรับเขานะครับ มีให้มาสองอันนะ มีแบบเล็กกับแบบใหญ่ มีแบบเล็กกับแบบใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกตัวดันลูกปืนนะ ตัวนี้ ดันลูกปืน ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เป็นพลาสติก แต่ตัวนี้จะเป็นโลหะ ตัวนี้ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย มีหลายไซส์นะ แล้วก็มีฝา end cap ให้มานะครับ ตัวนี้งานเป็นโลหะนะ ฝาไม่ได้เป็นคาร์บอน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ชิดใต้ตัวแฮนด์นะครับ แล้วก็จะเป็น spacer ที่เขาให้มา ตัวนี้เป็นแบบสูง แล้วก็มีแบบ ตัวนี้น่าจะสองเซนนะ ตัวนี้ก็ประมาณห้ามิล ตัวนี้ประมาณใกล้เคียงห้าหกมิลนะ ตัวนี้เซนหนึ่ง ก็ประมาณนี้ พร้อมกับแฮนด์หล่อๆนะครับ ตัว Integrate